ตีกินเองกินเอง
น่ะ
แน่
เออ
เอาตอนนี้ไม่ได้หรอก
หันเอาคืนซะแตกเนี่ย
ถอดเลย ถอดอะไรเนี่ย
สั่งมาอีกแล้วยังอยู่เยอะอยู่เลย
ขาที่วัน ม่วง
ไปเปลี่ยนเพลงมัน
จัดหมอลำให้ผมจักยกนะ แนวแนวขึ้นหัวกัน
พอลงเสร็จนะครับเราก็ ติดสติ๊กเกอร์นะครับติดป้ายราคาก่อน อันนี้เท่าไหร่ ยูคายูคายูคาแคะเนาะ
สองพันสี่
ต้นยูคาขนาดกลางก็มีนะครับผม มาขายเหมือนกัน ไอตัวนี้เหมือนคล้ายๆมันอ่ามายาลาบเนาะ สวย ภาพบรรยากาศนะครับวันนี้มา วันนี้มาสองเที่ยวยัง เมื่อเช้าอ๋อเมื่อเมื่อคืนเที่ยวหนึ่ง แล้วก็เมื่อเช้าเที่ยวหนึ่งนะครับสองเที่ยวแล้ว ต้นไม้มา อันนั้น คริสต์มาส คริสต์มาสนะครับผมสวยเหมือนกัน
อืม
ดูด่างสวยสีชมพู
요, 요, 요즘은 우리도 장사가 잘 안 돼요. 뭐 내야지 막 사람 엄청 많아야지 빠지는데.
ไม้กระถางทรงใหญ่ขนาดกลางขนาดขนาดเล็กแล้วก็จะมีทรงขนาดใหญ่ก็มีนะครับจะมีพวกพาราไดซ์แล้วก็ต้นปาล์มหมากเหลืองเนาะ แล้วก็ยางอินเดียใส่ใบสัก ครับมีเยอะแยะมากมาย ในร้านเรามีครบทุกอย่างนะครับผมไม้กระถาง
หน่อยเนี่ยมันยางทุ่นด่ากันได้ไหม
ก็เป็นเฟิร์น นะครับเฟิร์นก็ขายดีเหมือนกัน ราคาแพงด้วยนะครับเฟิร์นที่นี่ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นวอนเนาะ หกเจ็ดร้อยนะครับขั้นต่ำ ตอนนี้ ทางร้านเรานะครับเฟิร์นเริ่มจะหมดแล้วเพราะว่าสั่งจากไทยไม่ได้เนาะเพราะว่าค่าขนส่งมันแพงนะครับส่งยาก เราทางเราก็เลยต้องพักนะครับพัก การสั่งต้นไม้มาจากไทยก่อนนะครับผมซึ่ง ต้นทุนมันสูงนะครับผม แล้วการส่งช่วงติดโควิดเนาะนะครับก็ค่อนข้างลำบาก
예, 맞아요.
ตัวนี้สวยมากนะครับผม ใบแดงสวยมากเลย ราคาอยู่ที่ หกพัน วอนนะครับไม่แพง
ถือปานโรตี
บังเนาะ ทีมงานเรานะครับก็จะจัด ตามเชลฟ์ตามอะไรเนาะต้องให้ลูกค้าได้เลือกกัน อันนี้ก็จะ คริสต์มาส แคระนะครับ จะมีหลากสีเหมือนกันสวยมาก นี่เดลีนะครับเดลีตัวธรรมดานะครับ ไม้ฟอกอากาศนะครับ ตัวนี้ก็สวย ส่วนนี้ก็จะเป็นคล้า นะครับใบสวยมากนะครับ ไซส์ใหญ่ นะครับราคาแค่ สองหมื่นวอนเองนะครับไม่แพงเนาะ หกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยประมาณหกร้อยน่าจะได้นี่เดลีเดลีก็ราคาก็ ไม่แพงนะครับสามร้อยนะครับเดลีไซส์ใหญ่นะครับสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร ลูกค้านะครับ อากาศวันนี้นะครับฝนตกเนาะ นะครับอากาศมืดครึ้มแต่ลูกค้าก็ยังทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งนุ่งเกษตร จะเป็นสายฟิโลเนาะแล้วทีนี้พื้นที่นะครับพื้นที่ไม่พอก็ต้องย้ายมาฝั่งฝั่งทางนี้บ้างนะครับพื้นที่เรา แทบจะไม่พอเนาะไม่ไม่พอแล้วนะครับผม ฟิโลนะครับทางร้านเราราคานะครับก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ นี่จะเป็นไซส์ใบสักนะครับ มีทุกขนาดเนาะจะมีตัวแคระแล้วก็ตัวไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีไซส์ขนาดกลางนะครับผม ตัวแคระแล้วก็มีฝั่งนี้ นะครับราคานะครับรับรองว่าไม่แพง นะครับราคา ซื้อหาได้เนาะนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ ที่อยู่เกาหลีด้วยกันนะครับสามารถแวะเวียนนะครับมาดู นะครับมาเที่ยวได้นะครับ มันจะเป็นดอกเนาะ ยางอินเดียดำนะครับก็สวย เจ็ดพันวอนเองนะครับไม่แพง ใส่ใบสักนะครับส่วนลดเหลือ เจ็ดพัน วอนนะครับธรรมดาก็ราคา ธรรมดาก็กระถางละสามร้อยเนาะแต่ตอนนี้ลดแค่ เจ็ดพัน วอนนะครับผม แม็กซิมัม วันนี้หนุ่มเกษตรก็ ให้ทำตามทำการทำความสะอาดเนาะนะครับล้าง เฮาอนุบาลใหม่นะครับเพราะว่า ทางเราได้สั่งเนื้อเยื่อมาอีกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าชนิดไหนเนาะแต่ว่ารู้ว่าเป็นฟิโลนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกัน ว่าเราจะสั่ง เนื้อเยื่อแบบ สายพันธุ์อะไรมาเนาะนะครับหนุ่มเกษตรก็ยังไม่ไม่ได้ทราบข้อมูลจากเถ้าแก่เลยนะครับผมยังไม่ได้ถามเถ้าแก่เนาะแต่หนุ่มเกษตรก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมพร้อมฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับผม แล้วก็ผสมดินนะครับรอ เอ่อนำมาปลูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปูลงยา โซนนี้เป็นโซนหนุ่มเกษตรดูแลนะครับผม จะเป็นเพื่อเนื้อเยื่อแล้วก็ รวมหลากหลายชนิดแล้วกันนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นพวกแม่พันธุ์ เสน่ห์จันทร์ นะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเล็กๆน้อยๆอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้เยอะเยอะ นะครับ มีพี่เพื่อนนะครับทักเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับอยากจะได้เสน่ห์จันทร์เนาะนะครับเดี๋ยวรออีกสักสักแป๊บนะครับผมรอให้หนุ่มเกษตรได้ขยายไว้ก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ชมความสวยงามก่อนวันนี้ต้นไม้มาเยอะนะครับผม ดูพิงต้นนี้นะครับสวยงามมากเลย ใหญ่มากนะครับผม นี่ขึ้น ต้น เนื้อเยื่อเรา นะครับก็จะเป็นพวกเสน่ห์ จันนาคนะครับ น่าจะเสน่ห์จันนาคหรือจันแดงนะประมาณนี้ ยังปลูกไม่หมดเลยนะครับเก็บไว้งี้ก่อน พื้นที่ไม่มีนะครับผม พื้นที่ ลำบากมากๆช่วงนี้พื้นที่ไม่มีเลย อันนี้เป็นฝั่งทางหนุ่มเกษตรดูแลที่ว่าจะเป็น อ่า ฝั่งยังไม่ได้ขายเนาะนะครับฝั่งขยายพันธุ์ อเมลอนอเมลอน สวยงามนะครับ นางฟ้าจำแรงเรา ขยายไว้เยอะนะครับผม นี่จัน อันนี้สวยมากเลยนะครับผม ด่างแต่เล็กเลยนะครับอันนี้การผ่าหัวเนาะการ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอโลกาเซียนะครับผม ตัวอย่างเนาะ เน้นแบล็กแมจิก ถังหนึ่งก็ไม่แพงนะครับผมแค่สี่หมื่นวอน